พระธรรมหนุนใจเทศกาลเตรียมรับเสด็จ ทรงมาบังเกิดเพื่อเรา พระผู้ช่วยให้รอด วันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระมหากรุณา ข้อพระคัมภีร์คือ ลูกา บทที่ หนึ่ง ข้อ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด กล่าวว่า ครั้นเวลาที่นางเอลิซาเบธจะคลอดบุตรครบถ้วนแล้ว นางก็คลอดบุตรเป็นชาย เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องของนางได้ยินว่า พระเจ้าได้ทรงสำแดงพระมหากรุณาแก่นาง เขาทั้งหลายก็พากันเปรมปรีด้วย เพื่อนบ้านของเอลิซาเบธได้ยินว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระเมตตาอันยิ่งใหญ่แก่นาง และพวกเขาก็ดีใจแทนนาง เขามารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองในพิธีเข้าสุนัตของยอน แปด วันหลังจากวันที่คลอด แต่พระมหากรุณาหมายความว่าอย่างไร ข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งแรกที่พวกเขานึกถึงคือความปลอดภัยของนาง การคลอดบุตรเป็นเรื่องอันตรายในสมัยนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่อายุมากอย่างเอลิซาเบธ แต่แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ทั้งหมด ในวัฒนธรรมที่การไม่มีบุตร หมายความว่าคุณอาจไม่มีใครดูแลเมื่อแก่ชรา การเกิดของทารกยอนจึงเป็นพระมหากรุณาอย่างแท้จริง ดังนั้นยอนจึงเป็นตัวแทนของทั้งความปลอดภัยและความมั่นคงของเอลิซาเบธและเสคาริยาสามีของนาง แต่สำหรับเราแล้ว ยอนก็มีความหมายเช่นกัน เพราะยอนเป็นการชำระงวดแรก หากจะกล่าวเช่นนั้น คือการที่พระเจ้าทรงรักษาสัญญาที่จะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมา คือพระเยซู พระบุตรของพระองค์เอง ซึ่งจะทรงประสูติในอีกหกเดือนต่อมา ยอนจะเตรียมทางไว้เพื่อพระองค์ผู้ทรงทำให้เราปลอดภัยอย่างแท้จริงตลอดไป โดยแลกด้วยพระชนชีพของพระองค์เอง บัดนี้พระเยซูทรงทำลายอำนาจแห่งความตายที่ครอบงำเรา โดยการทรงคืนพระชน พระองค์จะทรงให้เราเป็นขึ้นจากตายในวันสุดท้าย และทรงนำเราเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์อย่างปลอดภัย เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นความปลอดภัยที่แท้จริงของข้าพระองค์ ขอบพระคุณ อาเมน